น้อมบังคมบรมมหามาตุราช เคยร่วมเรียงเคียงบาทพระอดิศร เสด็จยังถิ่นฐานกันดารดอน เพื่อดับร้อนทุกร้ายให้คลายไป พระรูปล้ำเลิศล้วนสมควรที่ เป็นราณีเอกองค์ทรงพิสมัย แห่งล้นเกล้าภูมิพลภูวนัย พระเกียรติก้องเกรียงไกรทั่วสกล อีกพระจริยวัตรดังรัฐเลิศ ทรงกำเนิดโครงการสืบสานผล สร้างอาชีพสร้างคุณค่าประชาชน ที่ยากจนจึงดีเพราะมีงาน เฉลิมพระชนมวานพระพรรษา พระบุญญาเลิศล้นท้นสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมพระสำราญ บริบาลสยามนั้นนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนิตพรหมประสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1